สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีหน่วยหนังกลางแปลงนะครับมาแนะนำกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาที่ เขตภาค กลางนะครับ ก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงอยู่ที่อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงอีกหน่วยนะครับ ที่ยังรับใช้บริการท่านเจ้าภาพอยู่นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ หน่วยนี้ก็คือทองใบภาพยนตร์นะครับ หรือหลายๆท่านนะครับรู้จักในนามทองใบซาวนะครับซึ่งมีบริการเครื่องไฟขยายเสียงไฟประดับต่างๆนะครับ นอกจากนี้ก็มี หนังกลางแปลงนะครับเป็นอีก หนึ่งทางเลือกครับให้เจ้าภาพได้ เรียกใช้ติดต่อกันนะครับ สำหรับ หน่วย ทองใบภาพยนตร์นั้นก็มีจออยู่สองขนาดนะครับขนาดใหญ่สิบเมตรแล้วก็แปดเมตรนะครับ ถ้าสนใจก็ โทรไปสอบถาม ตกลงกันได้นะครับ ซึ่งราคานั้นก็ไม่แพงอย่างที่คิดนะครับ สำหรับภาพประกอบในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ